ด็กพักอพักก่อนครับดโอเคครับครับผม คนตอบเสียงดังฟังชั้เต้นนะครับค,ครับครับไปนะเริ่มที it, right. am am time, in in ่ความสำเร็จในวันนี้ก่อนมาแปรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เราจะมาบอกทุกคนแล้วว่าเราจะมีเวิร์ลทัวร์กันเลยรู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเลยครับผมรู้สึกว่าโมเมนต์ตรงนี้จะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่พวกเรา รวมถึงผมจะพาทุกคนไปมีความสุขนอกจากจะซีรีส์แล้วยังมีโชว์ที่พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างเข้มข้นทำให้ทุกคนสนุกครับคำรู้สึกของคุณก็ดีใจมากครับคิดว่าตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักร้องแล้ววันนี้ได้เป็นแล้วแล้วก็จะขออุบไว้ก่อนว่าเราจะไปโชว์ที่ไหนแต่รับรองว่าประทับใจทั้งเราแล้วก็คนดูแน่นอนครับผมแต่ก่น แต่ก่อนที่จะมีพี่ปอนถาในฐานะผู้บริหารทีมับผมเราพร้อมแค่ไหนกับการที่จะพาน้องๆไปเมืองทคือจริงๆเราคุยกันตั้งแต่วันแรกแหละครับเรื่องนี้เราแพนตั้งแต่วันเดวันเนาะที่เราคุยกันว่าเราจะทำเพราะงั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็คือวางแผนว่า <c oughs> เราจะทำไงดีก็เลยไม่ได้รับงานหลายๆคนจะบอกว่าทำไมไม่รับงานผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่อยากรับนะครับแต่อยากให้แบบได้เห็นวันนี้ก่อนว่าพวกเขาทําอะไรได้บ้างเพราะว่าเราอยู่กับพวกเขามาเรารู้ว่าเขาเก่งจริงอ่ะ ขามีความสามารถหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ไม่ได้แค่แบบเดินยิ้มหล่อๆไปวันๆแน่นอนซึ่งในโชว์นี้ทุกคนจะได้เห็นครับพี่ตอนพอจะบอกได้ไหมว่าโปรัวร์คร์เนี้ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างไร <Okay. S 2> เรจะไปกี่ประเทศโอเคครับเราซ้อมกันมาเยอะนะครับโปรทัว <Okay. S 1> เนี่ยที่กล้าพูดเรื่องโปรตัวตอนนี้ที่คอนเฟิร์มมาแล้วเนี่ยก็คือทนับทุกทวีก็คือครบแล้วแต่ที่วันนี้เรายังบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ในขั้นตอนการให้ไลฟ์เนชั่นเทโรในการช่วยรีคูดโปรโมเตอร์ hmm. ที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราอยากพาไปทั้งหมด คือถ้าเป็นไปได้เราอยากไปทุกคนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายในแต่ละประเทศนะครับตอนนี้ก็คือใกล้แล้วแหละเดี๋ยวคงจะมีประกาศมาเรื่อยๆว่าที่ไหนบ้างรูปแบบก็ผมบอกว่าไม่ใช่แฟนมีแน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในซีรีส์ครับมันจะเป็นโชว์เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเป็นเหมือนแฟนมิตผสมทุกอย่างเพราะว่าทุกเขาทุกคนตรงนี้เขามีความสามารถหลากหลายอย่างที่ผมบอกอยากให้ติดตามวันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยผมว่าถ้าใครเห็นก็จะตกใจเหมือนกันว่าเขาทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ กับการแบบครั้งนี้มันคือไปจริงใช่ไหมครับปงในรูปแบบที่ไม่ใช่ไลฟ์ใช่ต้องบอกกันว่าโอเคผมอาจจะทําให้หลายคนผิดหวังแต่เราคุยกันแล้วว่าแม้กระทั่งโชว์ <c oughs> ที่จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งวันนี้เราไม่ทำไลฟ์เพราะผมว่ามันมันถึงเวลาแล้วแหละที่ทุกคนจะมาเจอกันได้ครับ <c oughs> แล้วพวกเราก็อยากจะให้ทุกคนมาเจอกันตัวจริงๆงั้นทุกประเทศที่เราไปเราก็อยากจะไปเจอแฟนๆจริงๆครับ <c oughs> ใช่ป่ะครับอยากเจอแฟนๆมากครับวันที่หลังกับดีไมครับพร้อมแค่ไหนการเดินทางไปุกพื้ทั่วโลก จริงๆแล้วตื่นเต้นมากครับแต่ว่าผมว่าผมพร้อมกันแล้วแล่แต่ละประเทศเราก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับก็อยากให้ติดตามดูครับผมแฟนแต่ประเทศน่าจะชอบนี่ทำสัญญาจากคุณฟุตฟอนนะครับใช่ครับทำให้ได้นุ้ยครับไม่ถามเลยนะต้องเตียมตยังไงบ้างโอเคอะไรกันบ้างแต่ละคนเลยค่ะบเอาตัเริ่มก่อน มีหลายๆความสามารถที่พี่ปอนกับเราได้คุยกันแล้วเขาเห็นว่าโปรน่าจะทําตรงนี้ได้แล้วเขาเอาไปต่อยอดแต่ขอไม่บอกกันว่าคืออะไรบ้างแต่รับรองว่าทุกคนจะว้าวเพราะแม้แต่โปรเองก็ว้าวเหมือนกันมันเป็นหลายๆสกิลที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดแต่ว่าพี่ปอนแล้วทุกคนในทีมเชื่อแม้แต่นักแสดงคนอื่นพี่ปอนก็เชื่อเหมือนกันมันเลยเกิดโชว์นี้ขึ้นมาครับมากกว่านั้น เขาก็ดึงจุดแข็งของแต่ละคนมาเหมือนกันเพราะว่าจุดแข็งของแต่ละคนที่มีนอกจากการแสดงก็จะมีหลากหลายมากมายพี่ปอยเขาก็ดูจุดแข็งนั้ออกเขาก็เอาจุดแข็งนั้นมาขยี้ให้มันเป็นโชว์ที่เต็มอิ่มมากขึ้นที่สุดเท่าที่ผมรู้จักเขานะครับมามาโค้ดเตรียมตัวยังไงบ้างลูกผมก็ขัดเกลาตัวเองในรูปแบบครับแบบว่าทําให้ตัวผมพัฒนาไปได้ตลอด แล้วก็มีหลายสกิลอย่างที่พี่โปบอกที่แบบว่าบางสกิลแบบผมอาจจะไม่ถนัดซึ่งทางทีมเขาก็ัดเกลกผมทำให้เก่งขึ้นเยอะครับผมอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นเอ <c oughs> เออยอไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าต้องขอบอกว่าคือเด็กเด็กทุกคนในทีมอ่ะคือต้องส่งคลิปไปอัปเดตทางทีมทุกๆกวนันว่าอ่าสมมติว่าอย่างบาร์โคดเนี้ยพูดไม่ชัดต้องฝึกพูดและส่งไปให้ฟังทุกวัน แล้วเด็กๆทุกคนก็แต่ละสกิลที่เขาคิดว่าน่าทําได้ให้ส่งไปทุกวันเลยครับเจฟล่ะรู้สึกยังไงบ้างคาร์บูทัวร์ก็ตื่นเต้นจริงๆคือวอร์ทัวร์เป็นความฝันของเจฟตั้งแต่แรกแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นแบบก้าวที่สำคัญมากๆแล้วทุกคนก็คงจะเดาว่าเจฟว่างจะร้องเพลงในวอร์ทัวร์แต่ว่ามันมีอะไรบ้างเจฟอาจจะตีลังกาสามตลบอ่าใช่แล้วก็ร้องมาด้วยเฮ้ยซัพเปิ้ลซัพเปิ้ลซัพเปิ้ลสักหน่อยเยอะเลยเฮ้ยพอนึงพอนึง Girl uh -huh. ตีลังกาเหรอครับมาคนนี้ครับคนนี้เม e ื่อกี um ้เหมือนมีคนเปิดแอปเพลงเลยนะฮะสองพันนี้จ่ายไม่ให้เยอะมากเลยคุณต้องพักเว้ยกันอีกร้านนู้นน่ะใบโบลลุกครับผมก็ผมไม่เคยแสดงโชว์หรือว่าอะไรบนเวทีมาก่อนในชีวิตเลยครับผมแล้วเหมือนโดนโยนเข้าไปในน้ำเลยโดยที่แบบไม่รู้วิธีว่ายน้ำแบบนั้นเลยคือต้องปรับตัวต้องฝึกหนักมากครับผมแต่ว่าผมตื่นเต้นเพราะว่า ผมได้ฝึกแล้วก็ทาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าแบบว่าไม่น่าจะได้ทําหรือว่าไม่ไม่ได้มีความสามารถด้านนี้มาก่อนับผมแต่ว่าก็ทําให้โชว์ว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดไว้แล้วอยากคืออยากให้ทุกคนเห็นเร็วเวนี้ครับผมรีวิวหล่กก็บอกกันเลยว่าพี่ปอนเป็นคนที่มีสายตาแหลมคมมากสายตาเหี่ยวเลยคือหยิบจุดแข็งของนักแสดงของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนะมาทำให้กลมมากขึ้นพัฒนาไปได้อีก ก็การไปเวิร์ทัวร์ครั้งนี้ก็เป็นความฝัน9ก้าของบิวเหมือนกันก็อยากอยากจะทําให้มันเป็นจริงแล้วก็มันใกล้เกิดขึ้นแล้วครับที่ปอนสบอกก<ช>ับ<ม>แฟนทั่วโลกเลยครับว่าเขาจะได้เจอกับอะไรบ้างในเวอร์ทัวร์ครั้งนี้แล้วก็ฝากถึงแฟนด้วยโอเคครับผมผมอยู่กับน,น้องๆมาตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่คินพอตในช่วงที่มีปัญหาผมว่าทุกคนคงจะรู้อะไรเงี้ยเรารู้จักกันดีมากเราใช้เวลาวด้วยกันเยอะมากเขามีความสามารถมาก,กจริงๆแล้ว ในโชว์ที่จะเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นกลุ่มคนที่เขาเขายืนตรงนั้นเขาก็มีความสุขมากแล้วที่จะมอบความสุขให้คุณผมว่านี่คือคุ้มมากแล้วส่วนความสามารถของเขาเนี่ยเป็นสิ่งแถมผมว่านักร้องหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าศิลปินตัวจริงผมว่าพวกเขาก็คือศิลปินตัวจริงจริงครับครับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วเราก็เราไม่ใช่บริษัทที่งงอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่เพราะนั้นทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนครับคุ้มแคค่ะสุภให้ให้แต่ละคนฝากถึงแฟน ในรูปแบบไหนก็ได้เริ่มที่ไบเบิล For our international fans I hope to see you all soon บิวครับฝออากติดตามพวกเราแล้วก็ความฝันของพวกเราด้วยนะครับเจฟครับผมก็ซาลาโบทัวร์นะครับเหมือนซีรนี้เลยครับผมไม่ต้องเดาครับผมเพราะว่าเราเดาอะไรไม่ได้เลยฝร <laughs> <laughs> ับ่ายูก <S <S ก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหร,รับคนที่ดูซีรีส์เพราะว่าก็ทำให้พวกเราได้ไปโวลทัวร์ The ite, ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมได้เห็นห <t iny eso> ิมะครั้งแรกนะครับมาโปปิดดีๆนะสวยไอพี่มายก่อนลกันขอบคุณสํหปัาหิมะนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันมาร่วมสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งของทีมเราผมเชื่อว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีจุดแข็งและมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำสร้างความสนุกให้กับทุกคน ผมว่าเชื่อว่าเวิร์ทัวร์ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเคสที่ทําให้ทุกคนมีความสุขเราอยากเจอทุกๆคนมากๆอยากเจอมากๆครับครับก็ทุกๆวันที่พวกเราไปกองครับพวกเรามีความสุขมากทุกๆวันที่พวกเราได้พูดคุยกันหรือว่าเห็นกันผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยรวมถึงการเห็นแฟนๆด้วยพวกเรามีความสุขมากที่จะได้ส่งความสุขไปให้กับทุกคนทั่วโลกแล้วก็อยากให้ทุกคน รอแล้วก <laughs> ็ติดตามกันนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่จนเลือดหยดสุดท้ายเลยครับโอ้โหตกหน่อให้หน่อย